เนื่องจากนั่นจะมีตัวนี้แหละ bowsure สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ bowsure ค่ะ วันนี้นะคะ จากสถานการณ์ที่ผ่านมานะ จนถึงตอนนี้ก็เราก็ยังไม่ทราบเป็นที่แน่นอนนะว่าเราจะเป็น superspreader หรือเปล่า แต่ทีเนี้ยโบก็เชื่อว่าดูแลเริ่มต้นจากตัวเราก็เป็นดีที่สุดนะคะ นี่ค่ะโบ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมช่วงนี้อาทิตย์นี้ไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนเลย เพราะโบตกบันไดค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปไหนนั่นเอง แต่โบก็มีโอกาสนะอยู่บ้านเปล่าๆไม่เปล่าๆเปลือยๆนั่นเองโบก็นะคะ สั่งแมสเพื่อดูแลตัวเองค่ะ แล้วคนให้กับคนรอบข้างที่เรารักนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะโบประกอบมาแล้ว แต่จะให้เพื่อนๆดูว่าเมื่อเราสั่งมาเนี่ยไอ้นี้โบสั่งมา3ชิ้นนะ และ3ชิ้นในราคา100กับอีก2บาท อันนี้เพื่อนๆลองไปหักลบกันดูนะคะอันนี้โบจะแกะให้ดูว่าในเนี้ยมันมีอะไรบ้าง มาถึงก็เป็นซองอย่างนี้เลย ไม่ได้มีแพ็กเกจอะไรที่หรูหราฮารุฮารานะ แต่เราดูการตัดเย็บ เพื่อนๆอันนี้ก็จะมาเป็นผ้าค่ะ อันนี้โบเลือกเป็นสีดำนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะจะให้เพื่อนๆดูว่ามันมีทั้งหมด นี่เลยค่ะ มันมีทั้งหมดก็ทั้งหมดอ่ะ3สี มีสีแดงสีกรมสีดำนะ อันนี้โบก็เพื่อใส่เข้าชุดได้เรื่อยๆ ได้สบายๆ ในถุงค่ะ ในแพ็คเขาจะมี ตัวแมส พระเอกของเรา นะคะ แล้วก็ตัวนี้ เพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ยมันจะขุ่น ในกล้องคิดว่าน่าจะเห็นความขุ่นนะ แต่นี้โบยังไม่ได้ลอกออกค่ะ และในนี้ก็จะมีอาไหล่อุไหล่ให้มา2ชิ้นด้วยกันตัวนี้ อันนี้คือให้มาทำอะไร โบจะเอาตัวที่โบประกอบให้เพื่อนๆดูแล้ว ให้เพื่อนๆดูดีกว่าค่ะนี่คือประกอบมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่คือกลมๆที่เป็น ยางเมื่อสักครู่เนี้ย สองจุดนี้เขาเอาไว้รูดที่หูนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเขาให้ยางยืดเรามาค่อนข้างยาวพอสมควรนะเพื่อนๆพอเสร็จปั๊บมาแกะดูตอนแรกอ๋อมันจะกัน PM 2.5 ได้อย่างไร และไอ้นี่ได้ยังไง เพราะมันเป็นผ้าแพทเทิร์นผ้าอ๋อไอ้ตัวนี้ค่ะ เรายังต้องมันไม่สิ้นสุดเท่านี้นะ เราจะต้องซื้อผ้าตัวฟิลเตอร์นั่นเองที่เขาเรียกฟิลเตอร์ ได้ทั้งซ้ายและขวาสอดเข้าไป เห็นไหมคะ แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ กัน PM 2.5 ได้เลยอันนี้โบลอกให้เพื่อนดูก่อน ตัวนี้นะคะ ดีอย่างหนึ่งค่ะพลาสติกนะคะพลาสติกไม่ตัวหุ้มอ่ะมันไม่ได้หุ้มทั้งแค่หน้าด้านเดียวนะเขาหุ้มทั้งสองหน้าเลยนะอันนี้โบเอาคัตเตอร์กรีดเบาๆแล้วก็ลอกออกด้วยมือโบเองแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งใส่ออกมาค่ะ เดี๋ยวโบใส่ให้ดูว่า pattern เขาดีมากๆเลยนะ ไม่ได้เพียงแค่ อันนี้มองเห็นชัดไหมคะ เพราะว่า หน้าตาบางพลาสติกบางรุ่นหรือบางตัวนะ face shield ที่เพื่อนๆอาจจะมีโอกาสได้ผ่านมันมือไปแล้วอะ ถ้ามันไม่ได้เกรดดีอะพลาสติกมันก็อาจจะแบบขุ่นมัวแล้วมองหน้าเราแบบหน้าแบบหลอกอะเอางี้ดีกว่าก็เหมือนกระจกอะเกรดของกระจกที่ดีอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยตัวนี้ก็พูดอะไรก็ฟังรู้เรื่องพูดชัดอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ไม่ตกไม่อะไรเลยนะ แล้วก็ ฝ้าก็ยังเนื่องจากนั่นจะมีตรงนี้แหละ มันก็เลยไม่ขึ้นฝ้าเลยมากมาย ขึ้นฝ้าหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปดูในกล้องนะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ แต่แนะนำนะคะสำหรับคนที่ซื้อนะ อย่าลืมเป็นอันขาดค่ะ คือซื้อฟิลเตอร์ใส่ด้วยนะจ๊ะเอาละค่ะ อันนี้นะคะโบขอย้ำราคานะคะ ให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะ อันนี้โบสั่งจาก Lazada นะคะ แล้วก็สั่งมาเป็นทั้งหมดเนี่ย3ชิ้นด้วยกัน ในราคา 102 บาท อันนี้ให้เพื่อนๆไปหักลบกันเองนะ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะโบก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองเนอะแล้วก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้โบด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย